กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมีสิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ น้องสุภาจะมาแบ่งปันพี่ๆวันหนึ่งสองรอบนะคะ จะเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นค่ะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปนะคะ ส่วนรอบเย็นจะเริ่ม หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของวันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อโค้ดเม็ดงาสามเม็ดนะคะพี่ๆหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ วัดป่าอุดมสมพรค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ จะเป็นเหรียญเต่าจิ๋วหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ จะเป็นเสมาหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ เอ้ย โทษทีค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่น อันนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดจะเป็นเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ เสมาหลวงปู่ทวด ด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าจะเป็นพระศิวลีนะคะ หลวงปู่จาม วัดป่าวิเวกวัฒนารามค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพลี พิมพ์จัมโบ้นะคะ ครบแล้วทั้งสิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ